สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเป็นคลิปที่ 16 แล้วนะคะ คลิปที่ 16 จะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ก็คือเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ทีนี้เรื่องโจทย์ปัญหานะคะ สิ่งที่สำคัญคือนักเรียนจะต้อง แยกแยะให้ออกว่าโจทย์หรือวิเคราะห์ให้ออกนะคะ ว่าโจทย์ที่เขาให้มาเป็นการบวกหรือการลบนะคะ อันดับแรกเลยเวลานักเรียนอ่านโจทย์นะคะหนูต้องรู้เซนส์ของตัวเองก่อนว่าพอเวลาเราอ่านโจทย์สิ่งที่โจทย์ให้มาค่ะ มันเป็นการเพิ่มขึ้น หรือมันเป็นการลดลง หรือว่ามันคือยังไงนะนะคะ ก็คือเราต้องดูให้ออกเนาะทีนี้เรามาลองอ่านโจทย์ข้อแรกกันเลยนะคะ โจทย์ข้อแรกนะคะก็คือเขาบอกว่าต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร 25,730 บาท วันนี้นำเงินไปฝากอีก 3,980 บาท ต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมดกี่บาทใช่ไหมแสดงว่าเขาเอาเงินที่มีอยู่กับเงินที่ไปฝากเนี่ยไปฝากเพิ่มใช่ไหมคะแสดงว่าเงินของเขาเนี่ยมันทำไมคะมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมก็คือทั้งหมดมีเท่าไหร่แสดงว่าข้อนี้หนูก็ต้องเอาไปบวกนะคะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์กำหนดเรามาดูว่าไอ้ตรงนี้นะเรามาดูว่าตรงนี้มาได้ยังไงนะคะคุณครูจะบอกหลักวิธีง่าย ๆนะคะ ตั้งแต่แรกนะหนูดูนะตั้งแต่แรกเลยนะคะ ไปจนถึงตัวเลขตัวสุดท้ายคือเลขนี้ใช่ไหมรวมกับหน่วยมันด้วยคือหน่วยบาทใช่ไหมคะเนี่ยไอ้สีเขียวๆที่ครูไฮไลท์ไว้ให้เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าโจทย์บอกหรือโจทย์กำหนด คุณครูจะชอบพูดคำว่าโจทย์กำหนดนะคะ หรือว่าโจทย์บอกเนี่ยในหนังสือเขาใช้คำว่าโจทย์บอกนะคะเนี่ยคือสิ่งที่โจทย์กำหนด แล้วตัวหนังสือที่เหลือที่ครูไม่ได้ไฮไลท์เขาเรียกว่าโจทย์ถาม นะคะเขาเรียกว่าโจทย์ถามเนาะโอเค พอเราแยกออกแล้วเราก็จะเขียนได้นะ ทีนี้เงินทั้งหมดอย่างที่ครูบอกเห็นไหมคะ เอาไปบวกนะคะ เอาไปบวกจากนั้นนะคะ เวลาเราแสดงวิธีทำใช่ไหมแสดงวิธีทำเราจะต้องลอกประโยค นี้ลงมาใช่ไหมคะ ก็คือ บรรทัดแรกนะคะบรรทัดแรกต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร เท่านี้ บาทใช่ไหมคือสิ่งที่โจทย์กำหนดอันที่หนึ่งวันนี้ฝากอีกคือสิ่งที่โจทย์กำหนด อันที่สองก็คือนักเรียนต้องลอกลงไปแบบนี้นะคะ และ อันที่สามคือต้นกล้ามีเงินฝากทั้งหมดตรงนี้มันมาจากอะไร ต้นกล้ามีเงินฝาก ทั้งหมดใช่ไหมคะ มาจากตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ทีนี้เขาเอาแบบนี้เลยเขียนบวกยาวๆแบบนี้เลยนะ คือบวกยาวๆแบบนี้เลยก็ได้ หรือนักเรียนจะบวกเขียนบวกตรงนี้เลยก็ได้ ก็คือนักเรียนไม่เขียนแบบนี้ คือเราจะเขียนแบบนี้ก็ได้ มันทำได้หลายวิธีนะคะ นักเรียนจะเขียนบวกอย่างนี้ก็ได้ แต่นักเรียนก็ตรงนี้ไม่ต้องเขียน ตรงนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ แล้วก็บวกในนี้ได้เลย โอเคป่ะบวกใส่จุดได้เลยปกตินะคะนักเรียนจะเขียนอย่างนี้เราไปบวกข้างนอกก็ได้หรือว่าไม่เขียนก็ได้โอเคป่ะตรงนี้นะ เวลาตอบนะคะเวลาตอบ เราจะต้องลอกนะเดี๋ยวครูจะไฮไลท์สีเดียวกันไว้ให้นะเวลาตอบหนูจะต้องลอกตรงนี้ค่ะ เห็นไหม ต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้เป็นตัวเลข ไทยนะคะแล้วเราจะไม่ลอกตัวตรงนี้นะตัวนี้เราย่อมาใช่ป่ะเวลาตอบเราต้องลอกทั้งหมดในสิ่งที่โจทย์ถามลงมาเลยนะคะ มาต่อไป ข้อต่อไปเขาบอกว่าแม่มีเงิน 50,000 บาทซื้อคอมพิวเตอร์ราคา 24,450 บาทแม่เหลือเงินกี่บาทใช่ไหม อันดับแรกสิ่งที่โจทย์กำหนดคือตั้งแต่แรกจนถึงตัวเลขตัวสุดท้ายรวมถึงหน่วยของมันด้วย เนี่ยคือสิ่งที่โจทย์กำหนดหรือสิ่งที่โจทย์บอกมา2อย่างคืออย่างที่1บอกว่าแม่มีเงินอยู่ 50,000 บาท บอกอย่างที่2คือซื้อคอมพิวเตอร์ไปราคา 24,450 บาทนะคะแล้วที่เหลือคือสิ่งที่โจทย์ถามโจทย์ถามว่าแม่เหลือเงินกี่บาท แสดงว่าเงินมีอยู่ 50,000 เอาเงินไปซื้อของแล้วเหลือเท่าไหร่เงินมันเพิ่มขึ้นหรือเงินมันลดลงคะนักเรียน เงินมันลดลงใช่ไหมถ้าเงินมันลดลงประโยคสัญลักษณ์ของเราก็เลยต้องเป็นการ ลบ โอเคไหมเราก็เลยได้ว่าอ๋อข้อนี้เอามาลบกันนะคะ ก็เหมือนเดิมเวลาหนูแสดงวิธีทำนะคะเมื่อกี้ที่คุณครูบอกว่าโจทย์กำหนดมาให้2อย่างใช่ไหมดังนั้นบรรทัดแรกโจทย์กำหนดมาให้ว่าแม่มีเงิน 50,000 บาทหนูก็ลอกไปบรรทัดที่2แม่ซื้อคอมใช่ไหมนี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะ แล้วก็โจทย์ถามเขียนเป็นบรรทัดที่3โจทย์ถามนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นคำตอบก็คือเอา2ตัวเลขนี้มาลบกันนะทีนี้ตรงนี้หนูจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ตรงนี้นะคะ หรือหนูจะลบไปเลยตรงนี้ทำการลบไปเลยตรงนี้ก็ได้หรือเขียนแบบนี้แล้วไปลบในเศษกระดาษเอานะคะตรงนี้ก็ลอกลงมาใช่ไหมคะตรงนี้ตอบนะแล้วก็เขียนเป็นเลขไทยแค่นี้เองง่ายๆเนาะเราเคยทำกันมาแล้วนะคะ อ่ะต่อไปเขาบอกว่า ปีนี้โรงงานแห่งหนึ่งผลิตรถยนต์ได้ 65,000 คันโอ้ปีที่แล้วผลิตได้ 61,700 คันปีนี้รถยนต์ ปีนี้โรงงานผลิตรถยนต์ได้มากกว่าปีที่แล้วกี่คันมากกว่าอยู่เท่าไหร่ บอกปีนี้บอกปีที่แล้วถามว่ามากกว่าอยู่เท่าไหร่แสดงว่า เขาบอกระยะห่างเช่นสมมุติความหมายเนี่ยเปลี่ยนจากการผลิตรถยนต์เป็นเงินสมมุตินะเปลี่ยนจากการผลิตรถยนต์เป็นเงินของครูกับเงินของนักเรียน เปลี่ยนจำนวนรถยนต์เป็นเงินแต่ลักษณะเหมือนกันโอเคป่ะครูบอกว่าครูมีเงิน 20 บาท นักเรียนมีเงิน 30 บาท นักเรียนมีเงินมากกว่าครูกี่บาท ครูมี 20 นักเรียนมี 30 หนูมีมากกว่าครูกี่บาท 10 บาทใช่ไหมหนูเอา 10หนูเอา 20 กับ 30 ไปทำอะไรกันหนูถึงได้ 10 มา เอาไปบวกใช่ไหมคะ ไม่ใช่ใช่ป่ะหนูเอาไปลบกันนะดังนั้นตรงนี้หนูต้องระวังดีๆนะคำว่ามากกว่าตรงนี้นะคะ มันไม่ใช่การบวกนะ ไม่ใช่การบวกเสมอไปแล้วก็ไม่ใช่การลบเสมอไป ดังนั้นหนูต้องอ่านดีๆนะคะ ถ้าโจทย์เขาถามว่ามากกว่าอยู่เท่าไหร่ เห็นไหมมันไปมากกว่ามันไปอยู่ในสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมเนี่ย เพราะว่าโจทย์กำหนดคือตั้งแต่แรกจนถึงตัวนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งในนี้ไม่มีคำว่ามากกว่าเลยใช่ป่ะ แล้วมากกว่ามันไปอยู่ตรงเนี้ย อยู่สิ่งที่โจทย์ถาม อันเนี้ยเราจะต้องเอาไปลบนะคะ แต่ถ้ามากกว่าไปอยู่ในสิ่งที่โจทย์กำหนดตรงสีส้มๆเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นการบวกก็ได้แค่อาจจะนะคะ อาจจะไม่ใช่บวก อาจจะไม่ใช่ลบ เราก็ต้องพิจารณาอีกทีนึง แต่ตอนเนี้ยณที่เนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ย ถ้ามันบอกว่ามากกว่าอยู่เท่าไหร่ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ มากกว่ากี่บาท น้อยกว่ากี่บาท มากกว่า กี่เซนติเมตร น้อยกว่ากี่เซนติเมตร มากกว่ากี่คัน น้อยกว่ากี่คัน แบบนี้ค่ะ คือไอ้มากกว่าและน้อยกว่า ถ้ามันไปอยู่ในสิ่งที่โจทย์ถาม มันจะเป็นลบเสมอเลยนะคะ แต่ ถ้ามันไปอยู่ในสิ่งที่โจทย์กำหนด ถ้ามันไปอยู่ในช่วงสิ่งที่โจทย์กำหนดนะหรือสิ่งที่โจทย์บอกเนี่ยนะคะ มันอาจจะไม่ใช่ลบ หนูต้องอ่านดีๆนะ แต่เผอิญว่าอ้าวโอเค มันอยู่ตรงนี้มันก็ลบเลย ก็คือไม่ต้องคิดมากเนาะ ก็อ่ะทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามก็คือตรงที่ครูไม่ได้ไฮไลท์ไว้นะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือตรงที่ครูไฮไลท์สีส้มไว้ โจทย์บอก2อย่างคือบอกว่า ปีนี้ที่ผลิตกับปีที่แล้วใช่ไหมทีนี้เวลาหนูอ่าน อ่ะเราก็ต้องตั้งลบเหมือนเดิมเนาะก็คือตรงนี้หนูจะ เขียนแบบนี้หรือไม่เขียนแบบนี้ก็ได้ ลบแล้วก็ตั้งหลักให้ตรงเอาก็ได้นะคะ โอเค หลักการก็มีแค่นี้เนาะเรื่องการ แสดงโจทย์ปัญหานะคะ ก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำ ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะ16แล้วใช่ไหม อ่ะครั้งนี้เป็นครั้งที่16แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำ อ่ะครั้งที่16 3ข้อ3ข้อนี้นะคะ เป็นการบ้าน16นะคะ แล้ว โอเค อ่ะแล้วนักเรียนก็ทำในสมุดนะคะ โดยแสดงวิธีทำตามนี้เลยนะคะตาม ตัวอย่างเลยนะคะ ตรงนี้เว้นแต่ตรงนี้เอาที่นักเรียนสะดวกนะคะ ตรงนี้นักเรียนจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ แล้วก็หนูจะบวกลบตรงนี้เลย ก็ได้นะคะ หรือหนูจะเขียนแบบนี้เราไปลบในเศษกระดาษมาใส่ก็ได้เนาะโอเค ทำ3ข้อนะคะ การบ้านครั้งที่16นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อาจจะยังอยู่เรื่องเดิมอยู่เนาะเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ